ดูดวงชาวราศีพิจิก ผ้าปิดตาหลุด จะเห็นทุกอย่าง ในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาเห็นทุกอย่างเห็นเครื่องในเห็นตือโต้เห็นหมด ผ้าปิดตาหลุด นะผมทุกสิ่งทุกอย่างที่จะ ปิดกั้นดวงชะตาของท่านท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอ ได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน ในดวงชะตาของท่านผ้าปิดตาหลุดก็บ่งบอกถึงอะไรครับบ่งบอกถึงแสงสว่างแสงจันทราแสงทุกสิ่งทุกอย่าง นะผมในโชคชะตาจะเปิดเห็นทางสว่างนั่นเองปู่ฤาษีจะส่องแสงตะเกียงทองทำให้ท่านได้ค้นพบได้พบได้เจอ ได้เห็นหนทางสว่าง แต่ยังไงก็แล้วแต่ในโชคชะตาของชาวราศีพิจิกผ้าปิดตาหลุดเปรียบเสมือนเสื้อผ้าอาภรณ์ก็ได้ ถ้าหลุดลุ่ยออกมาก็เห็นภายในจิตใจลึกซึ้ง ในโชคชะตาของชาวราศีพิจิกเป็นคนดีมีจิตใจโอบอ้อมอารี ครับผมถ้าผ้าปิดตาหลุดทุกสิ่งทุกอย่างจะได้รู้ซึ้งว่าชาวราศีพิจิกเป็นคนดีแค่ไหน ครับผมถ้าหลุดอาจจะตกใจครับผมเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง ครับผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งการยืนหยัดด้วยตัวท่านเอง การยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนา อย่ารีบร้อนกับทุกสิ่งทุกอย่าง ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพราะว่าชาวราศีพิจิกอาจจะเริ่มต้นได้ช้า ชาวราศีพิจิกเป็นผู้ที่เงียบขรึมเข้มขรึม นะผมแต่มีอำนาจบารมีวาสนา ดวงชะตาตกตำแหน่งนะผมมีมนต์เสน่ห์มนต์จันทราจะเรียกนักแสดงนักร้อง นะผม ดวงชะตาเหมาะสมกับผู้เจรจาพาที นะผมถึงแม้จะดูเงียบขรึมแต่ว่าบทที่จะพูดก็พูดไม่หยุด นะผมเหมาะสมกับอาชีพนักแสดงนักร้องนักติดต่อการค้าจะประสบความสำเร็จ นะผมจะทำกิจการอันใดก็จะมีบริวารมาก มีคนเข้ามาสนับสนุนค้ำชู และมีหน้าตาดี นะผมรูปหล่อ นะผมแฟนสวย นะหรือว่าหญิงสาวสุดสวยเซ็กซี่เย้ายวนนี่คือดวงของท่านนะครับชาวราศีพิจิก ด้วยบุญกุศลวาสนาไปไหนใครก็รักสาวแล้วก็หลงหนุ่มก็รักหนุ่มก็หลง พากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทรา ตรงนี้จะเป็นไปได้ด้วยดีต้องอดทนอดกลั้น กับทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาประเดประดังทำให้ท่านรู้สึกต้องปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน นะผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ดวงชะตาจะเปิด เทพเทวดาฟ้าดินนะผมหนุนนำโชคชะตาทำให้ท่านต้องยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี ดวงชะตาจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดี เพราะฉะนั้นให้ท่านอดทนอดกลั้นและค่อยๆเป็นค่อยไปไปอย่างช้าๆครับ ชาวราศีพิจิกไม่ต้องรีบร้อนเพราะว่าใจท่านมันร้อน รับคิดปุ๊บจะทำปั๊บจะเอาจริงเอาจังให้ประสบความสำเร็จมันรีบร้อนไม่ได้มันต้องทำให้ผ้าปิดตามันหลุดก่อน นะผมผ้าปิดตาเปรียบเสมือนนะผมในโชคชะตาของท่านไม่ว่าจะเป็นยักษ์ คนธรรพ์เทวดา ทุกสิ่งทุกอย่างคอยปิดกั้นลองใจท่าน นะผมและทำไมถึงต้องลองใจด้วยล่ะ ก็เพราะอะไรนะผมก็เพราะว่านะผมถ้าท่านได้ดีเร็วเกินไปแล้วท่านจะเก่งซะที่ไหนล่ะ ท่านเคยเห็นหรือไม่คนที่เจออุปสรรคศัตรูหมู่มารยิ่งมากเท่าไหร่ ยิ่งเก่งมากเท่านั้น และเทวดาที่คอยปกปักคุ้มครองรักษาท่านนะผมก็เข้ามาลองใจแบบจัดหนักจัดเต็มให้ท่านโดนปิดกั้นทุกสิ่งทุกอย่างจะทำอะไรก็โดนปิดกั้นจะขึ้นเป็นเศรษฐีเงินล้านก็ร่วงลงมาทันทีทันใดดวงชะตาเปรียบเสมือนแมวเก้าชีวิตล้มแล้วล้มอีกล้มแล้วล้มอีกอะไรกันนักกันหนาเนี่ย นะผมแต่ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างท่านเปิดทางให้หนทางสว่างเปิด นะผมดวงชะตาของท่านก็จะเปิดขึ้นมาทันทีทันใดนะผมถ้าท่านอยากให้ดวงชะตาเปิดนะผมอธิษฐานจิตครับ มาครับเรามาอธิษฐานจิตกัน นะบุญกุศลอันใดที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ขอให้ผลบุญนี้ ส่งผลให้ข้าพเจ้า ผ้าที่ปิดตาสิ่งที่ปิดกั้นข้าพเจ้าภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายที่คอยบังตาไม่ให้ข้าพเจ้าสุขสมสมหวังดังใจหมาย นะผมให้วิญญาณเหล่านั้นไปผุดไปเกิด นะผมและ นะผมดลบันดาลให้ข้าพเจ้าร่ำรวยต่อแต่นี้ไป อุปสรรคหมู่มารจงไม่บังเกิดแก่ข้าพเจ้า สาธุ สาธุ สา ธุอนุโมทามิ นะครับเปิดทางสว่างกันนะ ครับผม ครับช่องเราฟังคลิปไปด้วยก็อธิษฐานจิตกันไปด้วย จะได้เปิดดวงชะตากันไปด้วยนะครับ ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างตกตำแหน่งที่ดีแล้วท่านจะได้ผ่านพ้นเรื่องราวเลวร้าย ปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองนั่นแหละ ครับปกติปิดหูปิดตา มองเห็นแสงสว่างไหมไม่เห็นนะผมณเวลานี้ท่านได้อธิษฐานจิตไปแล้วต่อแต่นี้ไปท่านจะได้เห็นแสงสว่าง ปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทอง นำพาซึ่งความประสบเร็จ เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ชะตาชีวิตจะพลิกเปลี่ยนแปรผัน มีเกณฑ์ชะตายื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนา ดวงชะตานี้อัศวินขี่ม้าถือดาบอาจประหารศัตรูหมู่มารเพราะฉะนั้นถ้าผ้าหลุดเมื่อไหร่ท่านจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง นะผมไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าอาภรณ์ถ้าหลุดออกมาก็จะเห็นเปรียบเสมือนจิตใจของท่านได้ปลดปล่อย ได้เจอได้สิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่เห็นเจอในสิ่งที่เป็น ความสวยสดงดงามภายในจิตใจของท่านจะได้หลุดออกมานะผมไม่ใช่ปิดกันเอาไว้ปิดมิดชิด นะครับอึดอัดย่ำแย่เลยนะผมเพราะฉะนั้นเกิดมาไม่มีเสื้อผ้า นะผมตายไปก็ไม่มีเหมือนกัน นะผมด้วยบุญกุศลวาสนา โชคชะตาของท่านปลดปล่อยกับทุกสิ่งทุกอย่าง นำผ้าหลุดออกมาหลุดพ้นทุกสิ่งทุกอย่าง นะผมจิตใจที่อ่อนโยนเกิดความแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงชะตานี้ตกตำแหน่งเหรียญใหญ่เบ้อเริ่ม นะผมแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาตกตำแหน่งนะผมรางวัลที่1ก็ได้ นะผมแจ็คพอตรางวัลที่1จะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านได้หรือไม่ทำไมจะไม่ได้อย่าดูถูกตัวเองเด็ดขาด ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาอย่าดื้อรั้น นะผมจงเป็นคนที่กตัญญูกตเวทีต่อครูบาอาจารย์ และท่านจะเจริญรุ่งเรืองมีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูก็คือเทวดา คอยปกปักคุ้มครองรักษาถึงแม้แสงสว่างมามีศัตรูหมู่มารถือมีดพร้อมที่จะประหัตประหารท่าน แต่ท่านก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไม่สนใจไม่ข้องเกี่ยว ไม่ข้องแวะไม่ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันอยู่เฉยๆนี่แหละไม่ต้องเร่งรีบอะไรทั้งนั้นถ้าบทจะรวยท่านจะได้เห็นได้ค้นพบได้พบได้เจอผ้าปิดตาจะหลุดเห็นทุกอย่างทันทีทันใด นะผมโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาตกตำแหน่งที่ดีดวงชะตาจะเปิดจิตใจที่อ่อนโยนนี่แหละจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จ จิตใจที่หยาบกระด้างจะนำพาให้ท่านตกต่ำเบี้ยดิน เพราะฉะนั้นจงสร้างแต่คุณงามความดี ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูทางช่องได้ให้ค่าครูหมอซันได้ นะผม รับฟังชาวราศีพิจิกต่อกันยาวๆท้ายคลิปหมอซันทำ นะครับคลิปดูดวงของชาวราศีพิจิกไว้แล้วสำหรับคนที่อยากจะรับฟังต่อกันยาวๆรับฟังต่อกันยาวๆครับ
ดวงชะตาราศีพิจิกประจำเดือน ชาวราศีพิจิกจะรู้สึกถึงพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลง และความท้าทายใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโต และการพัฒนาตนเองในหลายๆ ด้าน โดยเฉพาะในเรื่องของการงานและการเงิน ด้านการงาน ชาวราศีพิจิกจะพบกับโอกาสและความท้าทายใหม่ๆ ในการทำงานคุณจะรู้สึกถึงแรงผลักดัน ที่จะต้องสร้างผลงานให้โดดเด่น และแสดงศักยภาพของตนเอง ให้เป็นที่ประจักษ์ 1 ในช่วงต้นเดือนคุณอาจจะได้รับมอบหมายงานสำคัญหรือโปรเจกต์ใหม่ ที่ท้าทายความสามารถนี่เป็นโอกาสอันดีที่จะแสดงให้ผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานเห็นถึงความสามารถของคุณอย่ากลัวที่จะแสดงความคิดเห็น หรือนำเสนอไอเดียใหม่ๆเพราะสิ่งเหล่านี้จะช่วยสร้างความโดดเด่นให้กับคุณในที่ทำงาน ในช่วงกลางเดือนคุณอาจจะได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนร่วมงาน หรือทีมงานที่ดีการทำงานเป็นทีมจะช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายได้ง่ายขึ้น 1. อย่าลังเลที่จะขอความช่วยเหลือหรือคำแนะนำจากผู้อื่น เพราะการร่วมมือกันจะนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ในช่วงปลายเดือนคุณอาจจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเลื่อนตำแหน่ง หรือการได้รับการยอมรับในผลงานที่ผ่านมาแต่ก็ต้องระวังเรื่องการถูกใส่ร้าย หรือนินทาจากคนในองค์กร 4. ควรรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชาและพยายามหลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้น สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะสม ในการขยายกิจการหรือเริ่มต้นโครงการใหม่ๆ 1. คุณอาจจะได้พบกับโอกาสทางธุรกิจที่น่าสนใจหรือได้รับการติดต่อจากพันธมิตรทางธุรกิจที่จะช่วยต่อยอดความสำเร็จของคุณ ด้านการเงิน การเงินของชาวราศีพิจิกจะอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงและการลงทุนคุณอาจจะมีโอกาสได้ลงทุนในโครงการใหม่ๆ หรือมีการหมุนเวียนเงินทุนในธุรกิจมากขึ้น 4. ในช่วงต้นเดือนคุณอาจจะพบกับรายจ่ายที่เพิ่มขึ้น เนื่องจากต้องลงทุนในอุปกรณ์หรือเครื่องมือที่จำเป็นสำหรับการทำงานแต่ไม่ต้องกังวลมากนัก เพราะการลงทุนนี้จะส่งผลดีต่อรายได้ของคุณในระยะยาว ในช่วงกลางเดือนคุณอาจจะได้รับรายได้เพิ่มเติมจากงานพิเศษ หรือโปรเจกต์เสริมนอกจากนี้ยังมีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภจากการเสี่ยงโชค หรือการลงทุนในรูปแบบต่างๆ 1. แต่ก็ควรระมัดระวังและศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุนใดๆ ในช่วงปลายเดือนคุณอาจจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเงิน อาจเป็นการได้รับชำระหนี้ที่ค้างมานาน หรือมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนทางการเงิน 1. นอกจากนี้ยังมีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภทางด้านอสังหาริมทรัพย์ หรือได้รับมรดกหรือทรัพย์สินตกทอด 4. อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในการใช้จ่าย โดยเฉพาะในเรื่องของความบันเทิง หรือการเข้าสังคม 1. ควรวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบและมีเงินสำรองไว้สำหรับเหตุฉุกเฉิน ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีพิจิกที่ประกอบอาชีพค้าขาย หรือทำธุรกิจเดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและท้าทายยอดขาย โดยรวมมีแนวโน้มที่ดี โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือน ในช่วงต้นเดือนคุณอาจจะพบว่ามีลูกค้าใหม่ๆ เข้ามาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งอาจมาจากการบอกต่อของลูกค้าเก่า หรือผลจากกลยุทธ์การตลาดที่คุณได้วางไว้สินค้าหรือบริการที่เกี่ยวข้องกับความคิดสร้างสรรค์ความบันเทิง หรือการพัฒนาตนเองจะได้รับความนิยมเป็นพิเศษ ในเดือนนี้ 1 ในช่วงกลางเดือนคุณอาจจะพบกับความท้าทาย ในการแข่งขัน ทางการตลาดคู่แข่งอาจมีการปรับกลยุทธ์ หรือออกโปรโมชั่นใหม่ๆ ที่น่าสนใจ ดังนั้นคุณควรติดตามสถานการณ์ตลาดอย่างใกล้ชิด และพร้อมที่จะปรับตัวอยู่เสมอการนำเสนอโปรโมชั่นพิเศษ หรือการให้บริการเสริมอาจช่วยรักษาฐานลูกค้าและดึงดูดลูกค้าใหม่ได้ ในช่วงปลายเดือนยอดขายอาจชะลอตัวลงเล็กน้อย แต่ไม่ต้องกังวลมากนัก เพราะนี่เป็นเพียงการปรับตัวตามฤดูกาลคุณควรใช้เวลานี้ในการวางแผนกลยุทธ์สำหรับเดือนถัดไปรวมถึงการสำรวจความต้องการของลูกค้า และแนวโน้มตลาดใหม่ๆสำหรับผู้ที่ทำธุรกิจออนไลน์เดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะสม ในการปรับปรุงเว็บไซต์ หรือแพลตฟอร์มการขายการลงทุนในการทำการตลาดดิจิทัล หรือการโฆษณาผ่านโซเชียลมีเดียจะช่วยเพิ่มยอดขายได้อย่างมีประสิทธิภาพ 4. อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในเรื่องของการจัดการสต็อกสินค้า เนื่องจากยอดขายที่เพิ่มขึ้น อาจทำให้สินค้าขาดสต็อกได้ง่ายควรวางแผนการสั่งซื้อ และจัดเก็บสินค้าให้เหมาะสม เพื่อรองรับความต้องการของลูกค้าได้อย่างต่อเนื่อง สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและการเติบโตสำหรับชาวราศีพิจิกคุณจะพบกับโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิต ทั้งในด้านการงานการเงินและความสัมพันธ์ ในด้านการงานคุณอาจได้รับข้อเสนอให้เข้าร่วมโครงการใหม่ที่ท้าทายและน่าสนใจ ซึ่งจะเปิดโอกาสให้คุณได้แสดงความสามารถและพัฒนาทักษะใหม่ๆ 4. นอกจากนี้ยังมีโอกาสที่คุณจะได้รับการเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับมอบหมายความรับผิดชอบที่สูงขึ้น ซึ่งจะส่งผลดีต่อความก้าวหน้าในอาชีพของคุณในระยะยาว ในด้านการเงินคุณอาจพบกับโอกาสในการลงทุนที่น่าสนใจ โดยเฉพาะในด้านอสังหาริมทรัพย์ หรือการลงทุนระยะยาว 4. นอกจากนี้ยังมีโอกาสที่คุณจะได้รับรายได้เพิ่มเติมจากแหล่งที่ไม่คาดคิดเช่นโบนัส หรือรายได้จากงานเสริม เมื่อดวงอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีกุมชาวราศีพิจิกจะรู้สึกถึงพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลง และความท้าทายใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโต และการพัฒนาตนเองอย่างมาก โดยเฉพาะในด้านความสัมพันธ์และความรัก สำหรับชาวราศีพิจิกที่มีคู่เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการทบทวน และเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น คุณอาจรู้สึกว่าความสัมพันธ์กำลังเข้าสู่จุดเปลี่ยนสำคัญอาจมีการพูดคุยเรื่องอนาคตร่วมกันอย่างจริงจังบางคู่อาจตัดสินใจแต่งงาน หรือวางแผนสร้างครอบครัวแต่ก็อาจมีความท้าทายบ้างเช่นกัน ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกว่าคู่ของคุณมีภาระงานมากขึ้น ทำให้มีเวลาให้กันน้อยลงนี่อาจเป็นสาเหตุของความไม่เข้าใจกันหรือความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ต้องกังวลไปเพราะดวงดาวกำลังส่งเสริมให้คุณมีความเข้าใจและอดทนมากขึ้นพยายามสื่อสารกับคู่ของคุณอย่างเปิดเผยและจริงใจบอกความรู้สึก และความต้องการของคุณอย่างตรงไปตรงมา ช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปดวงดาวจะส่งเสริมให้ความสัมพันธ์ของคุณแน่นแฟ้นขึ้นคุณอาจได้ใช้เวลาคุณภาพร่วมกันมากขึ้น อาจเป็นการออกไปท่องเที่ยวพักผ่อนด้วยกันหรือทำกิจกรรมที่ทั้งคู่ชื่นชอบร่วมกันช่วงเวลานี้จะช่วยเติมเต็มความรักและความเข้าใจระหว่างกันให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น สำหรับคู่ที่กำลังวางแผนมีบุตรเดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม เพราะดวงดาวกำลังส่งเสริมในเรื่องนี้แต่ก็ควรปรึกษาแพทย์ และเตรียมความพร้อมให้ดีก่อนอย่างไรก็ตามคุณควรระมัดระวังในเรื่องสุขภาพของคู่ครองด้วยอาจต้องพาไปตรวจสุขภาพประจำปีหรือดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษ ส่วนชาวราศีพิจิกที่โสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นในเรื่องความรักคุณจะรู้สึกมีเสน่ห์ และมั่นใจในตัวเองมากขึ้นทำให้ดึงดูดความสนใจจากคนรอบข้างได้ง่าย โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปคุณอาจได้พบกับคนพิเศษที่ทำให้หัวใจเต้นแรง อย่างไรก็ตามดวงดาวเตือนให้คุณระมัดระวังในการเลือกคู่ครองอย่าด่วน ตัดสินใจหรือทุ่มเทความรู้สึกให้ใครง่ายๆให้เวลาในการทำความรู้จักกันก่อนเพราะอาจมีคนที่เข้ามาหาคุณด้วยความไม่จริงใจ หรือมีเจตนาแอบแฝง ช่วงปลายเดือนคุณอาจได้พบกับคนที่ถูกใจ จากการทำงาน หรือการเข้าสังคมอาจเป็นเพื่อนร่วมงานหรือคนที่อยู่ในแวดวงเดียวกันความสัมพันธ์นี้มีโอกาสพัฒนาไปในทางที่ดีแต่ก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าเร่งรีบจนเกินไป สำหรับคนที่เพิ่งอกหักหรือเลิกราจากความสัมพันธ์เก่าเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเยียวยาจิตใจ และค้นหาตัวเองใช้เวลานี้ในการทำสิ่งที่คุณรักพบปะเพื่อนฝูง หรือเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ การให้เวลากับตัวเองจะช่วยให้คุณพร้อมสำหรับความรักครั้งใหม่ ที่จะเข้ามาในอนาคต ไม่ว่าคุณจะโสดหรือมีคู่เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการใส่ใจกับตัวเองมากขึ้น ทั้งด้านร่างกาย และจิตใจ การออกกำลังกายการทำสมาธิหรือการทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายความเครียดจะช่วยให้คุณมีพลังงานบวก และพร้อมรับมือกับความท้าทายต่างๆที่อาจเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ ท้ายที่สุดจงเชื่อมั่นในตัวเองและพลังของดวงดาวเดือนนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในชีวิตรักของคุณไม่ว่าจะเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์ ที่มีอยู่ให้แข็งแกร่งขึ้น หรือการเปิดใจรับความรักใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามาจงเปิดใจและพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและเต็มไปด้วยความหวังเพราะดวงดาวกำลังส่องสว่างนำทางให้คุณพบกับความรักที่แท้จริงและความสุขที่ยั่งยืนในชีวิต